สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เราก็มาจอด แยกรอดอนะครับ แยกรอดอนะครับ หน้าวัดโพธิ์เลยครับ ตรงวัดโพธิ์นี่ครับคือวัดโพธิ์นะครับ ข้างสนามหลวงนั่นแหละครับ ข้างวัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ รอ แขกไกด์เรียกนะครับ ไปรับที่ท่าเรือพระราชินีนะครับ เพราะว่า จะไปกินข้าวที่ครัวเสวยที่พระราม3นะครับ เสวยพระราม3นี่ตรงนี้จะเป็น วงเวียนนะครับนี่ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับ นี่วงเวียนรถก็เริ่มจะติดแล้ว รถเริ่มเยอะนะครับ ไปทางโน้นอาจจะเป็นท้องสนามหลวงนะครับ ท้องสนามหลวง ไปหน่อยวัดพระแก้วนะครับเนี่ยวัดพระแก้ว ฮะ โอ้วัดดี นี่ ครับตรงนี้ แยกนี้จะเป็นถนนเจริญกรุงนะเลี้ยวขวาไปเนี่ย ถนนเจริญกรุงครับ ตรงนี้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นะครับ ผมก็อยู่จุดนี้นะครับ ครับจราจรก็เริ่มหนาแน่นนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็นวงเวียน ไปทางนี้จะไปวัดโพท่าเตียนนะครับ ไปท่าเตียนท่าช้าง บนท้องสนามหลวงนะครับ นี่ นะครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์นั่งรออย่างนี้นะครับ นี่รถผมจอดตรงนี้นะครับตรงทางมาลายพอดีเลย ตรงวงเวียนพอดีนะครับ แล้วรถก็จอดเยอะครับ จอดเยอะมาก รถมันล้น ครับ คนขับรถทัวร์ก็ต้องนั่งเฝ้ากับรถนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ บางคนก็นั่ง ใต้ท้องใต้เก๊ะเปิดเก๊ะนั่ง พอจำเป็นก็ต้องนั่น นะครับ นี่ครับรถผม ตรงนี้ก็จะเป็น หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ ตรงนี้ สัญลักษณ์ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะครับนี่ รอครับรอเรียก ไปรับท่าเรือพระราชินีนะครับ แถวนี้จะเป็นสำล้อแท็กซี่เยอะนะครับ ที่จอดรอรับแขก ย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ทยอย เข้ามานั่งแท็กซี่มาบ้างสำล้อมาบ้างนะครับนั่งรถทัวร์มาบ้าง ส่วนมากเกาหลีจะเข้านี่นะครับเพราะว่าผมกลุ่มนี้ผมเจอเกาหลีครับ ถ้า จีนเนี่ยจะอยู่แค่วัดพระแก้วนะครับ แต่อันนี้เกาหลีจะมา ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะพูดง่ายๆเนาะ เกาหลีเนี่ย คือไปรับตรงโน้นไปรับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ไปกินข้าวตรงนู้นตรงนี้ ค่าทางด่วนก็ให้มา1,000หมดคือหมด1,000ก็คือจบ พอไม่พอก็แล้วแต่ กูให้1,000นะครับ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็อยาก นะครับตำรวจก็ไม่จริงจังนะครับตำรวจทุกวันนี้ เรียกรับผลประโยชน์500ผมเจอบ่อยครับ เจอบ่อยที่ตำรวจท่องเที่ยว วิ่งตามรถ จับไกด์เถื่อน จับไกด์เถื่อน เรียกรับ500นะครับไม่ได้ว่าจะจับไป ส่งออกส่งอะไรนะครับ ไกด์ไทยก็ คนไทยก็ไม่ทำเองนะครับ เป็นผู้ช่วยเขา นะครับ ผมก็เลย นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับข้างในอ่ะ ข้างในวัดเนี่ยเยอะนะแต่ผมก็ไม่กล้าทิ้งรถนะครับ เพราะว่าต้องเฝ้ารถตลอด ก็เลยถ่ายได้แค่ภายนอกนะครับ ถ่ายแค่ภายนอก วัดบนถนน อันนี้ถนนอะไรถนน อะไรเขาเรียกถนนอะไรผมไม่รู้นะ ผ่านวัดโพเนี่ย จอดอย่างนี้ก็เสียค่าจอด100ครับเนี่ย ก็เก็บค่าจอด100นะ คันละ100ละ100แล้วครับเนี่ย ที่จอดเนี่ย ผมก็เสียไปแล้ว100นะครับ ฉีกบัตรจอดรถให้นะครับ แต่ทหารเขาบอกว่าห้ามเสีย ห้ามจ่ายแต่ว่า ก็มีคนมาเก็บอยู่ดีครับ เก็บคันละ100รอบสนามหลวงก็คันละ100พระราม8ก็คันละ100มาจอดตรงวัดโพนี่ก็คันละ100แถบคลอง หลอดนี่ก็คันละ100ครับ ก็ เนี่ยหลายคนที่มาจอดตรงนี้ นะครับ รอ เดี๋ยวจะไปเดินไปถามครับครัวไอ้เสวยพระรามสามอยู่ตรงไหน <coughs> นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ครับ เดิน นั่งในเก๊ะ เนี่ย ดูเปิดเก๊ะนั่ง มันไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับ เวลาขับเปิดแอร์เนี่ยมันก็สบายอยู่เวลาขับนี่ก็ รับผิดชอบทั้งชีวิต คน ทุกอย่าง ที่รับผิดชอบ เสวยพระรามสามมันอยู่หม่องไหน
เลยคลองเตยไป
เลยคลองเตยไป เขาเรียนเส้นไหนอยู่
เจ้าออกจากนี้ เจ้าออกจากนี้เห็นบ่
เรียนเจริญกรุงไป
เจ้าแล่นเส้น นี้ก็ได้
เจริญกรุงไป
บ่ ชิงช้าสวรรค์เนี่ย เสาชิงช้าเนี่ย ตรงไปเลยไปฮอดโบเบ้ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาปุ๊บเจ้าไปออกถนนพระรามสี่อ่ะ คุณจะพระรามสี่ป่ะ
โอ้ย
นั่นแหละพระรามสี่เจ้าตรงอย่างเดียวป่ะดิ
ว่า
ขึ้นสะพานเลย แอบขึ้นสะพานเลยยิ่งเงาอย่างเดียวพุ่นไปฮอดคลองเตยพุ่นฮอดคลองเตยเจ้าก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เจ้าสิไปเห็นบิ๊กซี่กวนบิ๊กซี่มันสิมี แยกเข้าไปก่อน ข้างบิ๊กซี่เลย
อืม
โค้งเข้าไปประมาณจัก100 เมตร แล้วก็อยู่ขวา ตีโค้งเขาเสวย เลยซะ
ทีแรกมันกินมันว่าจะกินเขาท่ามหาราช บ้านนี้ คือมันใหญ่เข้าไปรับเนื้อท่ามหาราช บ้าน
บ่ได้
เขาบ่ได้ก็ยังว่าอยู่
ใจเสีย5,000กันรับอ่ะยางมาตึกแดง
ตึกแดงว่าตำรวจหลาย เลยว่าถ้าเรือพระราชินี
เออ
ก็บ่มาอีกให้ไปรับเรือท่าเรือพระราชินีแต่ว่าไปเกาหลี
จะเรียนนี่หยัง เกาหลีมันสิ ให้เฮาหมุนเข้าไปท่ามหาราช
แต่ไปบ่ได้
บอกมันว่าต้องเสียเงิน 5,000เตรียมเงินไปเลย
เนี่ย
เกาหลีที่ไปกินข้าวกันละเจ้าแล่นเส้นนี้เลยเส้นใน เส้นชิงช้าสวรรค์ไปยูเทิร์นกลับมาแล่นออกไปไปเลี้ยวขวาไป ตรงป้อมปืนน่ะตรงอย่างเดียวบัดนี้ไปฮอดโบเบ้ฉีก ชิดขวาบัด ชิดขวาแล้วก็ ตรงไปไปฮอดแยกนั่นก็เลี้ยวซ้ายมันก็เป็นถนนพระราม4แล้ว แล้วก็ตรงไปเลยบัดนี้ขึ้นสะพาน
ทีแรกข่อยว่าข่อยสิไปพระราม4ข่อยสิไปเส้นนี้เด้ ข่อยสิไปตามถนนเจริญกรุง
ไปเส้นนี้ก็ได้ ออกไปนี่ก็ไปหันไปตัดออกพระราม4มอง
ไปออกหัวลำโพงมันยัง
หัวลำโพงก็ได้
เออ
มันไปได้คู่ทุกสองอัน
แม่น
แต่ว่ามันถึงติดมังไงนั่นแล้วก็จะบอกให้
ตรงไหน
มองไงเยาวราช
บ่ปานใดดอกวะ
โอ้หนักอยู่เด้ ถ้าไปเส้นผมว่าเนี่ยมันจะบ่ติด
ไปตรงไหนก็สร้างมัน จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั้นด้วยครับเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ